สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ มีวิธีการทำยังไงให้กุ้งมีความกรอบเด้งไม่เหม็นคาว มาพร้อมกับสูตรน้ำจิ้มนมสดรสเด็ด สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาจัดการกุ้งก่อนนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกุ้งขาวไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ วิธีการทำก็คือ ตัดหัวออกก่อน จากนั้นก็แกะเปลือกให้หมดเลยค่ะ หางก็ไม่ต้องเอาไว้นะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟันดึงเอาเส้นดำออกโดยนับข้อที่สองนะคะ แทงลงไปค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ก็จะมีเส้นดำออกมาแบบนี้เลย เรียบร้อยนะคะ หนึ่งตัว และวิธีการล้างให้กุ้งเด้งแล้วก็หมดกลิ่นคาว แม่ซีก็จะใส่เกลือลงไป ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แป้งมันค่ะ สองช้อนโต๊ะ พูนๆ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ เปิดน้ำใส่ลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วก็แช่ทิ้งไว้แบบนี้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ครบเวลา สิบห้า นาทีก็ทำการล้างให้สะอาดนะคะ เพิ่มน้ำแข็งอีกนิดนะคะ เคล็ดลับสำคัญที่ทำให้กุ้งเด้งก็คือเวลาล้างเนี่ยต้องใช้น้ำเย็นจัดเท่านั้น อย่าใช้น้ำประปาอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยน้ำประปามันมีความร้อนอาจทำให้กุ้งสุกนิดๆได้ค่ะ ใส่น้ำแข็งไปอีก แม่ซีล้างประมาณสองรอบนะคะ จากนั้นจะทำการแช่ด้วยน้ำโซดาเพิ่มความเด้ง แช่ทิ้งไว้อีกสิบนาทีค่ะ ครบเวลาสิบนาทีแล้วนะคะ กุ้งที่ได้ก็จะมีความเด้งแบบนี้เลย แข็งๆเด้งๆนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะล้างน้ำเย็นอีกสักประมาณสองรอบเพื่อความสะอาดค่ะ ต่อไปก็จะมาทำน้ำปลาสำหรับแช่กุ้งกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำปลาแท้อย่างดีนะคะ ตามมาด้วยน้ำเย็นจัด แล้วก็ตัดรสเค็มนิดหน่อยด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แม่ซีใช้ช้อนตวงเบเกอรี่นะ คนให้ละลายนะคะ โอเคค่ะ ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครทำปริมาณเยอะหรือทำไว้ขายเนี่ย แนะนำให้เอาไปตั้งไฟก่อนนะคะ ส่วนผสมจะได้ละลายเร็วขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อด้วยค่ะ ของแม่ซีทำทานในบ้านก็ผสมแบบนี้เอานะคะ จากนั้นเราก็นำกุ้งที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วมาเรียงใส่กล่องค่ะ เรียงให้สวยงาม แล้วก็เทน้ำปลาที่ทำไว้ลงไปเลยค่ะ ปิดฝานะคะ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ในระหว่างที่รอเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมจีน พริกขี้หนูสวน ส่วนตัวนี้จะเป็นพริกขี้หนูเขียวนะคะ น้ำมะนาวคั้นสด ก้านผักชี ใบสะระแหน่ นมข้นจืดเพิ่มความนัว น้ำตาลมะพร้าว เกลือแกง แล้วก็สุดท้ายน้ำปลาค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะคะ ยกเว้นนมข้นจืด ก้านผักชี แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อละเอียดดีแล้วก็ใส่ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ก้านผักชี ดูค่ะ ละเอียดดีมากแล้วก็กลิ่นหอมมากเลย สุดท้ายที่เราจะใส่ก็คือนมข้นจืดเพิ่มความนัวนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสามารถตัดออกได้เลยนะ แม่ซีก็จะใส่ไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาของเราก็แช่ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ดูค่ะ สีจะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีของน้ำปลาเนาะ น่าทานมาก วิธีการจัดเสิร์ฟก็วางกะหล่ำปลีซอยลงไปก่อนนะคะ วางน้ำจิ้มลงไปตรงกลาง ก็เรียงกุ้งลงไปเลย แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ อยากเรียงแบบไหนผักต่างๆก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ กระเทียมจีนซอย พริกแดงจินดานะคะ ตกแต่งให้สวยงามให้มีสีสัน วางไปแบบนี้ก็ได้ สุดท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยยอดสะระแหน่ค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ หน้าตาสวยงามมากๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือหอมแดงเจียว แต่แม่ซีไม่ได้ทำเองนะ ซื้อสำเร็จรูปมาค่ะ ตัวนี้ แล้วก็กระเทียมโทนดอง เดี๋ยวมาดูในกรณีที่ทำขายด้วยนะคะ ว่าเวลาตักขายเนี่ยตักยังไงเหมือนเดิมนะคะ ใส่ตัวกะหล่ำปลีลงไปก่อน ให้พูนๆก่อนเนาะ ตักกุ้งลงไปสักประมาณ เจ็ดตัวค่ะ ใส่มะระลงไป จริงๆผักเนี่ยให้ลูกค้าเลือกก็ได้นะคะ อาจจะมีคะน้ามะระกะหล่ำปลี หรือไม่ก็สะระแหน่แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย ราดน้ำจิ้มเลย ถ้าลูกค้าทานเลยเราก็ราดไปได้เลยนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะให้แยกก็ต้องมีถ้วยน้ำจิ้มต่างหากนะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หอมแดง หอมเจียวนะคะ สะระแหน่นะคะ กระเทียมโทนใส่ไปด้วย และกระเทียม พริกสด ปิดฝาเลย ถ้วยนี้สามารถขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ต้นทุนของเราเลยค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิม แม่ซีขอชิมในถ้วยก่อนแล้วกันนะคะ มันราดมาแล้วเนาะ ดูค่ะ ฉ่ำๆ น่ากินมาก มาค่ะ อืมแซ่บมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มนี่โคตรเด็ดเลยค่ะ เวลาทานด้วยกันนะคะ จะมีความลงตัว ไม่เค็มโดดจนเกินไป ได้ความนัวจากนมนะคะ กุ้งก็มีความเด้งกรอบ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ